เป็นวิไลกุลนะคะสวนอินทภารัมจันเพนค่ะสวนของเราตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยฝางอำเภอกแบงแสนจังหวัดนครปฐมนะคะวันนี้เราจะพามาชมอินทภารัมสวยๆรสชาติดีๆนะคะของที่สวนเราใช้ผลิตภัณฑ์โฟทีเนี่ยบำรุงต้นแล้วก็ผลมาตลอดเวลา3ปีที่ผ่านมานะคะ คือผลผลิตของเราปีนี้เป็นปีที่3ที่เราใช้ผลิตภัณฑ์4ฟควบคู่กับตัวอะมิโนเรสนะคะอะมิโนเรสช่วยเรื่องผลสีสันให้สวยงามนะคะรสชาติหวานกรอบนะคะแล้วก็ตัวอะมิโนบรูช่วยป้องกันเพี้ยไฟไลายแดงในมุมแล้วก็ด่วงนะคะ อินทผลัมจะมีมาแงลงรบกวนก็คือด้วงนะคะซึ่งช่วงที่เราใช้ตัวอะมิโนในการบำรุงผลเราก็จะใช้เคมีไม่ได้นะคะที่สวนจะไม่ได้ใช้เคมีช่วงที่มีผลผลิตก็จะใช้ตัวกลุ่มอะมิโนดูป้องกันด้วงอะอมิโนแบคป้องกันเชื้อรานะคะระบบรากแล้วก็ระบบใบของอินทผลัมจะมะีโรคของเขาก็คือตัว ลา,ลาสนีเราก็จะใช้ตัว3ตัวนี้พร้อมด้วยตัวโฟีนะคะจะไม่ได้ใช้เคมีในช่วงที่ผลผลิตของเรามีเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภคแล้วก็ตัวผู้ใช้เองซึ่งที่สวนจันเพนจะเป็นคนดูแลชีดฮอร์โมนเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องความปลอดภัยของตัวผู้ใช้แล้วก็ผู้บริโภคก็สำคัญนะคะเพื่อความปลอดภยัย ของผู้บริโภคเราจําเป็นต้องเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ปลอดภัยซึ่งก็คือตัวโฟและก็กลุ่มอะมิโนทั้ง3ตัวนั่น